สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ Phoenix Gold Golf นะคะ อยู่ที่พัทยาค่ะ อันนี้เรามาออกรอบ สิบแปด หลุม เราเล่นเอ่อที่ Mountain Course แล้วก็ Ocean Course ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Ocean Course วันนี้ตีเป็นไงบ้างคะ จบเก้าหลุม
วันนี้จบเก้าหลุม ตีพอได้อยู่ครับ
มีสองเบอร์ดี้ใช่ไหม
สองเบอร์ดี้หนึ่งโบกี้ครับ
สนามเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้สนามเปียกนิดนึงเพราะฝนตกเยอะ แต่ว่าสภาพสนามดี แล้วก็กรีน smooth ดี <laughs> I don't know the Thai word.
สองสาม
I have a tree coming out of my head.
What tree?
This tree.
It's หล่อแล้ว สวัสดีครับคุณคอนราด
สวัสดีครับ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
Welcome. อายุสิบสี่ครับ
ว้าว
ตัวเบา
โอ้ย Can I hear? ว้าว
ถึงหลุมสุดท้ายแล้วครับ อันนี้หลุมเก้าใน Ocean Course หลุมนี้พิเศษเพราะว่ามันจะเห็นทะเลข้างหลังครับ
นี่
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
จบแล้ว สิบแปด หลุม วันนี้อากาศร้อนมาก แต่ว่า condition สนามดีมาก แล้วก็สนุกมากๆตีเป็นไง
วันนี้
เดินไปได้
อ๋อวันนี้ตีโอเคนะ ตีหนึ่ง under par แต่ว่า putt น้ำหนักยังไม่ค่อยได้ครับ
ใช่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานฝนตกและหญ้าค่อนข้างที่จะยาว มันก็เลยฝืดนิดนึง
ใช่ต้องใช่ต้องฝึก
ต้องพัตต์แรง
putt ยิงเบอร์ดี้ดีๆครับ
ๆ ใช่ยิงเข้าไปที่หลุมเลย แต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเค เดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วก็กลับไปซ้อมในช็อตที่ไม่ดีต่อ
โอเค เจอกัน อี พี หน้าทุกคนครับ